ค่ะโอเคงั้นทิพย์กลับไปช่วงที่สามนะคะช่วงที่ทุกคนรอคอยค่ะ
โอเคครับ ก่อนอื่นเลยนะครับอยากให้ทุกท่านนะครับสแกน คิว อาร์ Code เพื่อลุ้นรับของรางวัลก่อนนะครับ ทีนี้ครับเดี๋ยวระหว่างนี้นะครับ ใครที่สแกนเสร็จเรียบร้อยนะครับกดห้ามามาให้ผมในช่องแชทด้วยนะครับระหว่างนี้เดี๋ยวผมขออธิบายเสริมนิดนึงในช่วงนี้นะครับก็คือช่วงนี้เราจะแนะนำสินค้าที่เป็นสินค้าใหม่หรือสินค้านวัตกรรมนะครับที่ยังไม่เคยมีขายในแมคโครนะครับ แล้วก็ จะมาแนะนำว่าความเป็นมาของสินค้าชนิดนี้มีอะไรทำอย่างไรนะครับทำไมถึงเป็นนวัตกรรมนะครับจะมีด้วยกันอยู่ห้าสินค้าห้าแบบด้วยกันนะครับ แล้วกติกานะครับ ระหว่างนี้จะมีวิดีโอแต่ละสินค้าให้ทุกท่านดูนะครับในวิดีโอนั้นก็จะประกอบไปด้วยคอนเทนต์คือหนึ่งรายละเอียดของสินค้านะครับสองคือความเป็นนวัตกรรมของสินค้านะครับ สามก็คือราคาและโปรโมชั่นของสินค้านะครับสี่ก็คือช่องทางการติดต่อนะครับทุกท่านสามารถที่จะ ติดต่อผ่านช่องทางที่ผู้ประกอบการได้ให้ไว้สามารถติดต่อได้เองเลยไม่ว่าจะติดต่อไปซื้อสินค้านะครับติดต่อไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับหรือติดต่อเพื่อขอข้อมูลเพิ่มเติมนะครับที่ผมพูดสรรพคุณมาทั้งหมดเนี้ยอย่าเพิ่งเชื่อผมนะครับอยากให้ทุกท่านไปศึกษาหรือหรือหาความรู้เพิ่มเติมก่อนนะครับโอเคครับสินค้าตัวแรกนะครับจะเป็นสบู่น้ำนมข้าวนะครับผลิตจากข้าวห้าชนิดนะครับจะ
สองโหล
สรรพคุณก็คือจะทำให้เอ่อ ครับผม
สองโหล
ครับน้ำนมข้าวนะครับจะผลิตทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นนะครับแล้วในตัวสบู่จะมีเม็ดบีดนะครับเม็ดบีดเนี้ยไม่ได้ผลิตจากไมโครพลาสติกนะครับจะผลิตจากเม็ดข้าวแท้ๆจริงๆนะครับเป็นเม็ดข้าวที่เป็นออร์แกนิกนะครับจากชาวชาวนานะครับ สินค้าตัวที่สองนะครับสเปรย์แก้วฟิซินโดมนะครับผลิตจากไขตัวชะมดเช็ดนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปไปดูกันนะครับว่ามันมันมันมีความเป็นมายังไงนะครับแล้วก็ตัวที่สามนะครับเป็นอาหารเสริมโปรตีนจากไข่ขาวนะครับหนึ่งซองสามารถกินทดแทนไข่ไก่ได้ สามถึงสี่ ฟองนะครับแล้วก็เตาอบนะครับเตาอบขนมปังนะครับราคาพิเศษสำหรับพนักงานเลยนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือมะม่วงอบแห้งนะครับเคลือบ กะทินะครับอร่อยมากๆนะครับโอเคครับพี่ฮักไปสินค้าตัวแรกได้เลยครับ
ไอเดียในการสร้างสรรค์สบู่ของ Cosmos Harmony นะคะเอ่อคือสบู่เนี่ยมันสามารถเป็นอย่างอื่นนอกจากการทำความสะอาดร่างกายได้ เพื่อที่สร้างให้วันแต่ละวันของเราเนี่ยค่ะมีความสุขแล้วก็สดชื่นจากสิ่งที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนี้ได้ค่ะ คอนเซปต์ของแบรนด์ Cosmos and Harmony คือเราเน้นว่าเราต้องการจะสร้าง สินค้าที่เป็นของขวัญให้กับผู้ใช้แล้วก็ผู้รับได้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ จุดเด่นของเราก็คือเรื่องดีไซน์ค่ะ ก็แต่ละตัวมีเรื่องราวของมัน เพราะฉะนั้นเวลาคนที่จะซื้อสินค้าเนี่ยเขาจะซื้อที่เรื่องราวด้วย เขาจะไม่ได้ซื้อแค่ตัวสบู่ เพราะว่าสบู่มันก็มีเยอะมากในท้องตลาดนะคะ แต่ว่าเหมือนเขาซื้อคุณค่าของเรื่องราวที่เราเล่าให้เข้าไปในสบู่อะค่ะ
โอเคครับ ช่องทางการติดต่อของสบู่นะครับ มีดังนี้นะครับ สามารถติดต่อผ่านช่องทาง ไลน์ หรืออะไรก็ได้นะครับ ราคาโปรโมชั่นนะครับ ก็คือลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มีขั้นต่ำทุกผลิตภัณฑ์นะครับ เอ่อ แล้วก็ ท่านไหนที่ได้กิฟต์ เอ่อ ได้ voucher เงินสดไป หนึ่งร้อย บาทนะครับ สามารถเอาไปใช้ซื้อสินค้าในนี้ได้ทั้งหมดนะครับ แต่จะมีเงื่อนไขก็คือสาม เอ่อ ต้องขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาทนะครับ สามารถติดต่อได้ผ่านช่องทางนี้เลยนะครับ ท่านไหนที่อยากได้ราคาโปรโมชั่นนะครับ เพียงแค่แคปหน้าจอหน้าจอนี้ไปนะครับ หรือใช้คำ พูดที่ว่า เอ่อ ใช้คำว่ามาจาก Innovation Day นะครับ ก็จะได้สามารถได้ราคา สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไปนะครับ โอเคครับ ไปสินค้าตัวถัดไปได้เลยครับนี่ครับ สินค้าตัวนี้นะครับ เป็นสเปรย์บรรเทาอาการออฟฟิศ ซินโดรมนะครับ ผลิตจาก เอ่อ ไขชะมดเช็ดนะครับ และสามารถพ่นได้ แปดสิบห้า ครั้งต่อหนึ่งแคปซูลนะครับ ไม่ผสมแอลกอฮอล์และน้ำมันนะครับ มี สาม กลิ่นพรีเมียม aqua แล้วก็ เอ่อ กลิ่นพรีเมียมเนี่ยช่วยบรรเทาอาการคลายปวดกล้ามเนื้อนะครับ aqua ช่วยบรรเทาอาการลดอักเสบปวดบวมนะครับ แล้วก็ Woodland ช่วยลดตาลายหน้ามืดตามัวนะครับ ราคาโปรโมชั่นนะครับ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทจาก สี่ร้อยยี่สิบเก้า นะครับ ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะครับ สำหรับงาน Innovation Day เท่านั้นนะครับ
เคเล่า background หน่อยสิจ้าว่าทำไมชะมดเฉดไอตัวชะมดอะไรไข่ชะมดเนี่ยทำไมถึงที่ว่าชาวบ้านเขาจะฆ่าชะมดกันนะจ๊ะ
ติดต่อผ่านช่อง อ๋อ เนื่อง เอ่อ เนื่องจากชะมดเช็ดเนี่ย แต่ก่อนเขาเอาชะมดเช็ดเนี่ยมากินเมล็ดกาแฟใช่ไหมครับ แล้วก็มันจะได้กาแฟจากชะมดเช็ดมา แต่เนื่องจากการเอาชะมดเช็ดมากินกาแฟเนี่ย มันทำให้มันมันเป็นการทารุณกรรมสัตว์นะครับ ทีนี้เขาก็เลยแบนกาแฟตรงนี้ไป ทีเนี้ย ระหว่างแบนอะตัวชะมดเช็ดก็แบบโดนฆ่าทิ้งบ้าง เอาไปขายให้หน่วยงานไหนก็ไม่มีใครรับซื้อครับ ทีนี้ก็เกิดโครงการหนึ่งของโครงการพระพันปีหลวงนะครับ นำชะมดเช็ดเนี่ยมาวิจัยในส่วนต่างๆ นำไขมาวิจัยครับ จึงเกิดเป็น สเปรย์ตรงนี้ขึ้นมาครับ การการได้ไขมันมาเนี่ยไม่ได้เป็นการทารุณกรรมสัตว์นะครับ
โจ้รอเก้า
เป็นไขออกมาไขของมันเนี่ยมันมันผลิตของมันอยู่แล้วนะครับ อันนี้ทางเขาเคลมมาว่าอย่างนี้นะครับ โอเคครับ ทุกท่านสามารถที่จะ ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สามช่องทางนี้ได้เลยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ท่านสามารถที่จะแคปหน้าจอนะครับ หน้าจอนี้หรือใช้คำ Innovation Day นะครับ เพื่อรับราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ
สวัสดีค่ะอาบูโปนะคะผลิตภัณฑ์อาหารเสริมโปรตีนจากไข่ขาวนะคะซึ่งมีกรดอะมิโนครบถ้วนนะคะช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อทำให้ร่างกายแข็งแรงนะคะประกอบไปด้วยวิตามินแร่ธาตุถึงสิบสี่ชนิดนะคะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะคะผลิตภัณฑ์อาบูโปของเรานะคะเป็นผลิตภัณฑ์นวัตกรรมนะคะที่ได้แรงบันดาลใจมาจากการอยากช่วยเหลือเกษตรกรในช่วงที่ภาวะเศรษฐกิจนะคะของราคาไข่ไก่เนี่ยตกต่ำนะคะร่วมกันกับอาจารย์ จากคณะเภสัชจุฬานะคะร่วมวิจัยโดยการนำไข่ไก่นะคะมาสกัดเอาไข่ขาวที่บริสุทธิ์นะคะเพื่ออะไรไข่ขาวที่บริสุทธิ์เนี่ยจะช่วยทำให้เราเนี่ยย่อยง่ายไม่คาวแล้วก็ไม่ทำให้ท้องเราผูกนะคะจึงทำให้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ ที่ ได้รับการจดทะเบียนขึ้นบัญชีเป็นผลิตภัณฑ์นวัตกรรมแห่งชาตินะคะและผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยจะมีด้วยกันอยู่ทั้งหมดถึงสามรสชาตินะคะจะประกอบไปด้วยหนึ่ง วานิลา สอง สตรอเบอรี่นะคะแล้วก็สามตัวช็อกโกแลตซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทานง่ายไม่คาวแล้วก็ย่อยง่ายด้วยนะคะโดยในหนึ่งกล่องใหญ่ๆแบบนี้นะคะจะมีด้วยกันอยู่ทั้งหมดสิบสองซองเล็กๆอย่างนี้นะคะโดยหนึ่งซองนี้จะมีโปรตีนถึง สิบกรัมด้วยกันนะคะเทียบเท่าการทานไข่ไก่ขาวเนี่ย สามถึงสี่ฟองเลยนะคะโดยผลิตภัณฑ์ของเรานะคะก็ทานง่ายมากเลยนะคะแค่สี่ขั้นตอนเท่านั้นก็คือฉีกเทเขย่าดื่มนะคะฉีกนะคะก็คือการฉีกผลิตภัณฑ์นะคะฉีกที่ซองผลิตภัณฑ์ออก ฉีกนะคะเราก็เทผลิตภัณฑ์ในนี้ในน้ำนะคะน้ำเนี่ยจะต้องใช้ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยมิลลิลิตรนะคะโดยใช้น้ำเย็นหรือน้ำอุ่นก็ได้นะคะหรือว่าน้ำอุณหภูมิห้องนะคะแต่ว่าห้ามใช้ในน้ำร้อนเนาะ นะคะ ฉีกเทอันนี้คือการเทนะคะก็เทลงไปให้หมดซองเลยค่ะ อย่างนี้ ให้ดู หมดแล้วนะคะฉีกเทนะคะแล้วก็เราก็ทำการเขย่านะคะก็คือปิดฝา ปิดฝาแก้วให้แน่นนะคะ เทแล้วเราก็เขย่านะคะ เทแบบนี้ แค่นี้นะคะเราก็เปิดฝาแล้วก็เท ใส่แก้วหรือใส่ภาชนะนะคะแล้วก็พร้อมดื่มได้เลยนะคะจบขั้นตอนฉีกเทเขย่าแล้วดื่มค่ะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ของเรานะคะเหมาะสำหรับผู้สูงอายุที่มีปัญหาเรื่องการกลืนหรือการเคี้ยวนะคะแล้วก็ผู้สูงอายุที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงนะคะนอกจากผู้สูงอายุแล้วนะคะก็เป็นผู้ป่วยนะคะในกลุ่มของผู้ป่วยช่วงพักฟื้นก็สามารถทานผลิตภัณฑ์อาบูโปของเราได้นะคะ และที่สำคัญเลยนะคะก็คือกลุ่มของผู้ที่รักสุขภาพรักการออกกำลังกายนะคะก็สามารถทานอาบูโปโปรตีนจากไข่ขาวของเรานะคะได้เช่นเดียวกันสำหรับการดูไลฟ์สดนี้นะคะ เรามีโปรโมชั่นพิเศษมาให้ทุกท่านนะคะก็คือในราคา ห้ ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ จากราคาเต็มนะคะอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ลดไปถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะสำหรับวันนี้ถึงวันที่ สามสิบ เมษายนนี้เท่านั้นนะคะ ต้องสำหรับคนที่ดูไลฟ์สดนี้เท่านั้นนะคะ หรือให้สะดวกเลยก็คือแคปหน้าจอที่ไพลินพูดอยู่ตอนนี้นะคะ ทักไปที่เพจของไพลินนะคะ อาบูโปไทยแลนด์หรือช่องทางไลน์นะคะ แอท ไบโอบอน นะคะ ที่ขึ้นให้ข้างล่างนี้เลยค่ะนะคะ ขอย้ำกันอีกครั้งนะคะสำหรับโปรโมชั่นนี้นะคะ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนี้นะคะ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบ เมษายนนี้เท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ค่ะ ก็อันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์อัลบูโปนะคะ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมจากโปรตีนไข่ขาวนะคะ ก็ ตอนนี้นะคะเราเราได้ราคามา ห้าร้อยเก้าสิบ เนาะจาก เจ็ดร้อยห้าสิบ ผลิตภัณฑ์นี้เนี่ยก็หนึ่งซองเนี่ยก็จะมีโปรตีน สิบ กรัมเลย เท่ากับทานไข่ไก่ สามถึงสี่ ฟองเนาะ ใครที่รักสุขภาพทานเวย์อยู่แล้ว แล้วก็อยากลองผลิตภัณฑ์ลักษณะนี้นะคะ หรือว่าใครที่มีผู้ป่วยผู้สูงอายุอยู่ที่บ้านเนาะก็จะเหมาะมากค่ะ หนึ่งกล่องก็มี สิบสอง ซองนะคะ ก็สามารถทักไปได้เลยที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ไบโอบอน หรือว่าทักไปใน Facebook Page ได้เลยนะคะ บอกว่ามาจาก Innovation Day Macro นะคะ ก็ล่าสุดเราก็ได้ไปต่อรองด้วย ตอนแรกเขาบอกว่าให้โปรนี้ถึง สามสิบ เมษายนเนาะ ตอนนี้เขาขยายให้นะคะ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมค่ะ เดือนหน้าเลยนะคะ ถ้าใครสนใจก็ทักไปที่เพจได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาพบกับแบรนด์คิโมจิค่ะ ซึ่งมาพร้อมกับน้องตัวนี้เลย เตาอบขนาด เก้า ลิตรเล็กกระทัดรัดสุดมินิมอลเลยค่ะ ก็จะเป็นถ้วยตวงน้ำในปริมาณ สิบมิลลิลิตร หรือ สิบ ซีซี นะคะ ตัวที่สองจะเป็นตะแกรงที่อยู่ด้านในค่ะ สามารถนำเอาออกมาทำความสะอาดได้สะดวกสบายมากเลยค่ะ แล้วตัวที่สามค่ะจะเป็นถาดรองขนมปัง สามารถนำขนมปังมาวางไว้ แล้วก็นำเข้าไปอบได้แบบนี้เลยนะคะ ส่วนสุดท้ายเลยค่ะ จะอยู่ด้านล่างของเตานะคะ จะเป็น ถาดรองเศษขนมปังแบบนี้สามารถนำเอาออกมาทำความสะอาดได้ค่ะ สามารถตั้งเวลาได้ถึง สามสิบ นาที และอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสามสิบ องศาค่ะ ส่วนวิธีเติมน้ำนะคะ นำน้ำนะคะ เทใส่ลงไปในถ้วยตวงในปริมาณที่พอดี สิบ มิลลิลิตร ตามที่กำหนด และเทลงไปในช่องเติมน้ำได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้ก็จะสามารถมีไอน้ำอยู่ด้านในได้แล้วค่ะ คิโมจิให้คุณลูกค้าไปในราคาพิเศษในราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทไปเลยค่ะ และมาพร้อมกับชุดซิลิโคนอุปกรณ์ทำขนม สีชมพูน่ารักมากเลย มีทั้งหมด หก ชิ้นในหนึ่งกล่องนะคะ สามารถติดต่อสอบถามหรือว่าสนใจสั่งซื้อทางด้านนี้ได้เลยค่ะ
ค่ะผลิตภัณฑ์นี้นะคะตอนแรกเราได้ราคามาห้าร้อยเก้าสิบเนาะแต่ตอนหลังเราต่อรองเพิ่มนะคะตอนนี้เหลือเพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะอันนี้ก็เป็นเตาอบขนมปังปิ้งคิโมจินะคะบางคนอาจจะเคยเห็นเตาอบบาลมูด้านะคะที่ราคาหมื่นกว่าบาทอันนี้ราคาย่อมเยาวกว่าเยอะนะคะไม่ถึง หนึ่งพัน บาทนะคะก็อบขนมปังได้นุ่มกรอบอร่อยนะคะโดยเทคโนโลยีที่เขาพัฒนาขึ้นนะคะก็ขนมปังก็จะยังกรอบแล้วก็ยังนุ่มอยู่นะคะก็สามารถเข้าอันนี้เข้าไปที่แมคโครคลิกได้เลยนะคะค้นหาคิโมจิเตาอบขนมระบบไอน้ำเก้าลิตรนะคะก็หรือว่าไปที่ลิงก์นี้ได้เลยนะคะภายในสามสิบเอ็ดพฤษภาคมค่ะ วิธีการสั่งก็เหมือนอ่าวิธีการรับสิทธิ์ของพนักงานเลยนะคะที่ที่เพิ่งมีโปรโมชั่นอยู่ตอนนี้ค่ะ ค่ะอันต่อไปนะคะ อันนี้ก็น่าสนใจมากนะคะเป็น มะม่วงอบ มะม่วงอบแห้งนะคะ อ่าอบกับน้ำผึ้งแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะแล้วก็อีกผลิตภัณฑ์หนึ่งก็คือเป็นการอ่า เอามาเคลือบกับ เคลือบกับกะทินะคะกะทิสด ตอนนี้นะคะที่ร้านเขาก็เน้นส่งออกอย่างเดียวเลยขายแต่ต่างประเทศนะคะยังไม่ค่อยมีในประเทศไทยเท่าไหร่เนาะมีทางเว็บไซต์ค่ะก็อันนี้นะคะก็เป็นผลิตภัณฑ์มะม่วงคัดพิเศษนะคะอันนี้ก็ยังไม่เคยเห็นที่ไหนเลยเนาะเป็นเป็นเจ้าแรกที่ทำลักษณะนี้ขึ้นนะคะคือเอามะม่วงเนี่ยมาแปรรูปเป็นมะม่วงคัดพิเศษนะคะเอามาอบกับน้ำผึ้งแท้เนาะก็จะมีคุณประโยชน์มากมายเลยเนาะมีมีไฟเบอร์สูงแล้วก็ น้ำผึ้งเองเนี่ยก็ก็ช่วยด้านสุขภาพไปในหลายอย่างนะคะก็จากเดิมที่ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทนะคะก็ถ้าบอกว่ามาจากงาน Innovation Day นะคะแล้วก็ ทักไปที่ ไลน์ แอด Sweet Bee Honey นะคะหรือว่า Facebook Page Sweet Bee Thailand นะคะภายในสามสิบเอ็ดพฤษภาคมนี้ก็ได้ที่ราคาเก้าสิบเก้าบาทเลยค่ะในหนึ่งซองเนี่ยก็ในหนึ่งซองใหญ่เนี่ยก็จะมีหกซองเล็กเขาบอกว่าเขาทำชิ้นต่อชิ้นเลยก็คือ พิเศษมากแล้วก็แล้วก็มีการ นำนวัตกรรมต่างๆมาประยุกต์ในการทำนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นสรุปนะคะ พี่ทิพย์อยากจะ เพิ่มเติมอะไรไหมคะ
ค่ะก็สามารถจะถ่ายหน้าจอนี้นะคะสไลด์นี้เลยสไลด์เดียวนะคะก็เอาไป พิจารณาอีกครั้งว่าเราอยากจะซื้ออะไรบ้างในราคานี้นะคะแชทไลน์ไปถามผู้ผู้ผู้ประกอบการนะคะผู้ขายนะคะหรือหาข้อมูลเพิ่มเติมเมื่อกี้มีหลายคนถามว่าเอ๊ะชะมดมันตายหรือเปล่าหรือยังไงอันนี้ต้องขออนุญาตไปศึกษาดูในใน Facebook ของเขานะอัศอัศราไทยนะคะว่ามันมันทำกรรมวิธีอย่างไรบางทีถามในเชิงเทคนิคทิปจะตอบไม่ได้นะคะว่าสกัดออกมาอย่างไรนะคะก็ลองเข้าไปดูในนี้นะคะแล้วก็อาจจะแคปหน้าจอนี้นะคะถ่ายหน้าจอนี้บอกเขาว่าเรามาจากงานนี้นะคะก็จะได้สินค้าราคานี้นะคะจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภานะคะจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาแล้วก็ส่วนเตาอบเนี่ยก็คือเข้าไปซื้อในแมคโครคลิกโดยใช้โปรโมชั่นของสตาฟนะคะซึ่งตอนนี้เรามีอยู่ด้วยนะคะในราคาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะคะ
แต่ตัวตัวเตาอบที่ทิปตัวเตาอบมันน่าจะหมดเขตตามโปรโมชั่นของ
โอเคค่ะ
staff นะคะ จะไม่ได้อยู่เดือนหน้านะค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะก็ดูดีๆนะคะ
วัตวัตถุประสงค์ที่เราเอาสินค้ามาเนี่ย เราอยากให้ทุกคนเห็นว่ามันมีสินค้าแปลกๆใหม่ๆอยู่ในตลาดนะคะ เพื่อทำให้เราเอ่อตามตลาดให้ทันน่ะนะคะ ไม่ได้มีเจตนาจะขายของเป็นหลักนะคะค่ะ โอเค ต่อเลยค่ะ ช่วงสุดท้าย
ค่ะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับสามช่วงวันนี้ค่ะ